Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. เรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกเคียง กับผมนายสาอารีดิมุเละปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลโคกเคียง ในนามของคณะกรรมการดำเนินงานโครงการอบรมจริยธรรมภายในตำบล ประจำปี 2568 ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งที่ท่านกรุณามาให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงานโครงการอบรมจริยธรรมภายในตำบลในค่ำคืนนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลโคกเคียงได้ร่วมกับชมรมตาดีกาตำบลโคกเคียงดำเนินการจัดโครงการอบรมจริยธรรมภายในตำบลประจำปี 2568 ขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ในการดำเนินโครงการดังนี้ 1. เพื่อให้ประชาชนมีความรู้ตามหลักการ คำสอนของศาสนาอิสลาม ที่ถูกต้อง 2. เพื่อขัดเกลาจิตใจเสริมสร้างคุณธรรมและจริยธรรม 3. เพื่อให้เกิดความรักความสามัคคีเสริมสร้างความสมานฉันท์ภายในตำบล สำหรับการจัดงานบรรยายธรรมในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรผู้มีความรู้ความสามารถและเป็นที่นับถือของ พี่น้องประชาชนดังนี้ 1. ท่านอาจารย์คอยรุนอิกวานอันมุคริส 2. ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์มัสลันมหามะในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวให้โอวาทและกล่าวเปิดงานโครงการอบรมจริยธรรมภายในตำบลประจำปี 2568 ขอเรียนเชิญครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติและก็สันติสุขมีถึงทุกท่าน ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ มัสลันมหามะ ท่านเมธาเมฆรัตน์ ที่ปรึกษาสอบต.ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล โคกเคียน ท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่านสจ.เขต 1อำเภอเมือง นราธิวาส ท่านอิหม่าม ตำบลโคกเคียน ประธานชมรม ตาดีกาพี่น้องประชาชนที่เคารพและก็รักทุกท่าน ผมมีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการอบรมบรรยายธรรมภายในตำบลโคกเคียน ประจำปี 2568 ในวันนี้ จากคำกล่าวรายงานของท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลโคกเคียน องค์การบริหารส่วนตำบลโคกเคียน ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในการส่งเสริมให้เด็ก เยาวชน และประชาชนในพื้นที่ข้างเคียงและประชาชนในตำบล ได้รับความรู้และมีความเข้าใจในหลักการคำสอนของศาสนาอิสลามอย่างถูกต้อง และสามารถนำความรู้ที่ได้รับจากท่านวิทยากร มาปฏิบัติปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม และในวันนี้องค์การบริหารส่วนตำบลโคกเคียน ตั้งใจเป็นอย่างยิ่งที่จะจัดโครงการนี้ขึ้น เพื่อต้อนรับเดือนรอมฎอนอันประเสริฐที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ในโอกาสนี้ผมขอขอบคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ มัซลัน มะฮามะ และท่านอาจารย์อุสตาซคอยรุลอิควัน เป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นวิทยากรบรรยายธรรมในค่ำคืนนี้ ให้ความรู้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลโคกเคียนและตำบลข้างเคียง และขอขอบคุณท่านคณะกรรมการจัดงาน รวมถึงผู้มีส่วนร่วมให้การสนับสนุนในการจัดงานบรรยายธรรมในค่ำคืนนี้ บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ ที่สำคัญยิ่งขอบคุณพี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานในค่ำคืน ไม่ว่าจะอยู่ในกลางเวที รวมไปถึงชมในทาง Facebook ของทาง islamnara ได้ถ่ายทอดสดในค่ำคืนนี้ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข มีความเจริญในหน้าที่การงาน มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดงานโครงการอบรมบรรยายธรรมภายในตำบลโคกเคียน ประจำปี พ.ศ. 2568 ณ บัดนี้ครับ
ครับ ขอขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกเคียน และท่านปลัดองค์การบริหารส่วน